พี่ชิดๆกันหน่อยนะครับ
เอามา
ประมาณ
ก่อนให้
โอเคนะครับ
พร้อมครับ5 4 3 2นะครับ
พี่ชอตครับวันนี้ได้ฤกษ์บวงสรวงซีรีส์ของเราแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ ได้บวงสรวงซีรีส์ Harmony Secret ดีลลับฉบับเล่นเล่ห์ค่ะ ซึ่งก็เป็นซีรีส์เรื่องใหม่ของพวกเรานะคะ ก็ ตอบโจทย์ตามใจแฟนคลับก็แล้วกันที่แบบอยากเห็น งานของลูกหมีซอนญ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็เลยเสิร์ฟให้
แล้วเรื่องราวเป็นยังไงครับ
เรื่องราวเป็นยังไง เรื่องราวของผู้หญิงสองคนค่ะที่ เกิดมาในตระกูลร่ำรวย แล้วก็มีภารกิจบางอย่างที่ต้องมาเป็นคู่แข่งกัน ต้องมาเอาชนะกัน แต่ว่าลึกๆลับๆข้างหลังนั้นเขาแอบรักกัน ก็เลยต้องดูว่าจะมีดีลลับอะไรกัน แล้วก็ จะตกลงกันยังไง จะสรุปกันได้ยังไงค่ะ
ก่อนหน้านี้เห็นแบบปล่อย pilot ออกไปแบบกระแสตอบรับแบบเกินคาดมาก
ใช่ค่ะ pilot ตอนนี้น่าจะเท่าไหร่คะ
วัน6.6 ล้านได้ครับ
ใกล้ๆจะ7 ล้านค่ะ ภายในเวลาอันรวดเร็วต้องขอบคุณบรรดาแฟนคลับทั้งหลาย ที่แบบช่วยกันปั่นเต็มที่เลย คนนึงคงดูกันหลายรอบ
แล้วตัวละครใครเล่นเป็นรับบทเป็นอะไรบ้างครับ
เอาเราเริ่มจากแบบคุณพ่อก่อนไหมคะ
คุณพ่อ
คุณพ่อเลยค่ะ คุณพ่อคะคุณพ่อสองพ่อ
พ่อสองพ่อก่อน
คุณสองพ่อเลยค่ะใครเป็นพ่อใครยังไงบ้างคะ
มาเลยครับพี่
มาคุณลูก
เพียรคุณลูกครับ
คุณลูก
เพียรเชิญ
เชิญเลยครับไม่เป็นไรครับ
ครับ
ครับพี่
ครับก็เป็น
สองคุณพ่อ
สองคุณพ่อ
คือสองครอบครัวนี้ค่ะเขาเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวด้วยกันทั้งคู่ไม่มีแม่ ทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นก็มีพ่อ ที่รักและดูแลและ กดดันคนละแบบ เชิญค่ะ
ก็เป็นคุณพ่อที่ออกแนว ไร้หัวใจนิดนึงครับ ก็จะกดดันลูก มากๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะดูดุในสายตาลูกแล้วก็สายตาคนรอบๆครับ
อยาก ต้องให้ลูกมองพ่อดีกว่าให้ลูกมองพ่อ
เออใช่
ลูกมองพ่อดีกว่า
ของมีนี่จริงเลยก็คือคุณพ่อนี่ในเรื่องก็คือดุแล้วก็มีความแบบกดดันเราก็คือมีน้ำตาและเลือดทุกซีนเวลาพ่อด่า ส่วน
คุณลูกครับคุณลูกครับ
ของหนูจะเป็น น่ารักออกแนวน่ารักค่ะพ่อลูกน่ารักผูกจิตกันค่ะแต่ว่าก็กดดันเหมือนกัน <laughs> กดดันเล็กๆกดดันทางอ้อมค่ะ
คุณพ่อเป็นไงคะ
ครับก็ได้คงต้องเป็นแบบ ครอบครัวที่ดูเหมือนจะอบอุ่นครับเหมือนจะอยู่ใกล้ชิดกัน แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องราวของความกดดันอะไรบางอย่างที่จะเข้าไปต้องรอดูครับ
รู้สึกไงบ้างคะได้มาเล่นกับนักแสดงรุ่น
โอ้โห
เด็ก
รุ่นสำหรับเรื่องครั้งแรกเลยเนาะครั้งแรกเลยได้มีโอกาสได้เล่นด้วยกันกับน้องๆก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะ
ครับ
ใครต่อไปคะอ่ะผู้ชายคนเดียว
เอาผู้ชายคนเดียวก่อนดีกว่า พี่ปอนขอฝากพี่ชายด้วย
ครับ สวัสดีครับ ก็รับบทเป็นราเชนครับผม ก็ character ของราเชนก็จะเป็นหนึ่งนักธุรกิจครับที่เข้ามาพัวพันเกี่ยวกับธุรกิจของทุกคนครับ แต่ว่าจะเข้ามาด้วยจุดประสงค์อะไรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ แล้วก็
คนดี
ไม่ดีแล้วก็ไม่เลวครับผม พูดอย่างนี้ดีกว่า
อันนี้กลับมาร่วมงานกับพี่ชอตครับเป็นยังไงบ้างพี่ปอน
ก็ดีใจครับ แล้วก็คงตั้งใจเหมือนเดิมครับผม ก็ยินดีมากๆสำหรับ
กลับมา ไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนอะ
ครับ
ไม่เคยไป
ไม่เคยใช่ครับ
แล้วตัวละครเราจะสร้างสีสันอะไรบ้างในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ครับ มีอยู่แล้วครับ เพราะว่าตัวละครผมเนี่ยจะต้องเข้าหาทั้งลูกหมีแล้วก็ซอนย่าเลย แต่ว่าจะเข้าหาด้วยจุดประสงค์อะไรเข้าหาแบบไหนด้วยวิธีใดก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
ผมเตรียมรับ feedback หรือยังคะ
ประมาณนึงครับผมแต่เบาๆนะฮะเดี๋ยวรับไม่ทัน
หรือเราอาจจะเป็นดิวลับอีกดิวหนึ่งหรือเปล่า
บอกไม่ได้ครับผมมองหน้าอยู่นี่ฮะพูดไม่ได้ฮะ
นายยืนคุมเลย
ใช่ครับ
โอเคค่ะอ่ะคุณเลขาค่ะ
อะไรค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเป็นเลขาใครคะ
ค่ะ แยมค่ะ รับบทเป็นเลขาของคุณไอค่ะ
ค่ะจีค่ะรับบทเป็นเลขาของคุณเมย์ค่ะโอเค
ตัวละครของเราสองคนเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ตัวละครแยมก็จะเป็นเลขาที่ทุ่มเทกับการทำงานให้กับคุณไอมาก ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการทำภารกิจอะไรที่คุณไอมอบหมายให้ค่ะ ใช่
ของหนูก็ตั้งใจทำงานกันค่ะ แล้วก็นิ่งสุขุม แล้วก็แอบชอบเจ้านายตัวเองแต่ว่าแต่ไม่เผยความเลย
แล้วคู่ของเราล่ะครับคู่ของเรา
อาจจะมีกัดกันบ้าง
ค่ะอาจจะหยุ่มกันเยอะอยู่
หยุ่มกันเยอะเลย
เยอะเลยค่ะ
ใช่
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคก็ถึงตาของหนูนะคะ ก็ลูกหมีนะคะ รับบทเป็นไอค่ะ ไอวารินค่ะ
ค่ะสัญญานะคะรับบทเป็นเมวิกาค่ะ
เพิ่งเปิดกล้องถ่ายทำกันไปเป็นยังไงบ้างตั้งแต่เราถ่ายทำมา
ก็
สนุกไหม
ประมาณจริงๆเราถ่ายไปประมาณ 2 คิวนะคะ แล้วก็อย่างที่แม่บอกเลยว่าแม่บอกว่าเรื่องนี้เราเสิร์ฟ คือตอนที่หนูอ่านหนูก็คิดว่ามันเสิร์ฟแล้ว แต่พอตอนที่หนูเล่นจริงๆอ่ะคือมันเสิร์ฟไปยิ่งกว่านั้นอีกเพราะว่า
ใช่ แต่ว่ามันเป็นความเสิร์ฟที่ใหม่ใหม่ขึ้นค่ะหมายถึงว่าอย่างผลงานที่ผ่านมาของพวกเรามันก็จะมีความร้อนแรงในแต่ละเรื่องที่ต่างกันค่ะอย่างเรื่องที่เราก็จะมีความร้อนแรงเรื่องดราม่าด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องความรักอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็จะร้อนแรงเรื่องธุรกิจค่ะ แล้วก็ความรักก็ประมาณหนึ่งค่ะ ค่อยๆพัฒนาไปค่ะ
แล้วที่ว่าเสิร์ฟนี่จะเสิร์ฟมากกว่าใน pilot ไหม เสิร์ฟมากกว่าใน pilot ไหมแฟนๆถามมา
ไหนไหนดูสิ
มัน
มันเสิร์ฟคนละแบบมากกว่าด้วยความที่แบบเหมือนป้าโอ๋พุ่มกับอ่ะเขา เหมือนพูดว่าการที่เลเวลของการเสิร์ฟอ่ะป้าโอ๋อยากให้ไล่ไปเรื่อยๆมันมีเลเวลตั้งแต่เลเวล1 2 3 4 5มีแล้วรู้สึกว่า EP ตั้งแต่1ถึง8อ่ะมันมีความเสิร์ฟหรือว่าความโรแมนติกอ่ะแตกต่างกันรู้สึกว่ามันมีแบบ dynamic ในเรื่องมากๆก็เลยอยากให้ทุกคนติดตามเหมือนกันค่ะเรื่องนี้รู้สึกว่าเล่นเองก็ยังรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ด้วยความที่พอมีน้องๆเลขาเข้ามามันเป็นสีสันของเรื่องอ่ะเหมือนดูละครซิทคอมนิดนึงด้วยเวลามีตัวของเลขาสองคนนี้มันมีความหยุ่มกันน่ารักค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างเราถ่ายไป2คิวแล้วอยากให้เมาส์กองละครหน่อยเป็นยังไงบ้างสนุกสนานกันขนาดไหน
โห
ทีม พี่ชอนเอยอะไร
สนุกค่ะใช่วันแรกก็คือถ่ายกันไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะก็มีหลากหลายอารมณ์ในวันนั้น
ใช่ค่ะ ก็บรรยากาศกองก็จริงๆการทำงานกองเนี่ย ค่อนข้างจะเป๊ะด้วยความที่ป้าโอ๋ก็เป๊ะด้วยแล้วพวกเราก็ต้องมีเวลา on แล้วที่ค่อนข้างกระชั้นชิดทุกอย่างมันเลยต้องค่อนข้างเป๊ะในการทำการบ้านการเตรียมตัวแต่ว่าความสนุกมันก็คือความที่เราอะตั้งใจมาเนี่ยแหละรู้สึกว่าเวลาที่ถึงเวลาเราเล่นปุ๊บเราเล่นได้หลายแบบมากขึ้นเวลาเราทำการบ้านมาดีๆรู้สึกว่าหนูว่าสนุกเนาะแล้วก็คนในละครในตัวละครมันเยอะขึ้น
ใช่ ใช่
การที่พวกหนูแบบแอฟแฟร์เล่นกันแบบสองคนหลักๆเรื่องนี้มีความแบบหลากหลายมีคุณพ่อด้วยมีเลขาด้วยมีคนอื่นด้วย
สนุกขึ้น ใช่ค่ะ
พูดถึงพี่ปอนเราหน่อยที่แบบจะมาเป็นอีกดีลลับหนึ่งของเรา
โอ้โห อยากมากเลยนะอยากเล่นกับพี่ปอนมากเลย
ยังไงนะ
รู้สึกว่าอยากเล่นกับพี่ปอนมากสีสันของเรื่องเลย
ตานายด้วยนะมอง
ค่ะเพราะว่าพี่ปอนคือตัวที่ทำให้เรื่องมีความแบบเข้มข้นดราม่าเนาะ
ใช่ใช่จริงๆทุกตัวละครมันเติมเต็มทางเรื่องให้
อืม
complete มากๆเลยค่ะแต่พี่ปอน่าจะแบบตัวเต็งอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
คือเรียกได้ว่าเรื่องนี้พี่หล่อที่สุดว่า
เรื่องนี้
ไม่คือเรื่องเนี้ยรอติดแฮชแท็กเลยค่ะปังปอนแล้วแบบมาทำไมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
แฮชแท็กปังปอน
save ปังปอนแล้วกันเดี๋ยวช่วย save
เซปังปอนเลย
แสดงว่าต้องมีอะไรอยู่แน่ๆเลย
ม
ใช่ม
ใช่ไหมี
ี
ค่ะมาหูตั้งแต่ EP แรกก็เริ่มแผงฤทธิ์ละพี่ปังปอน
เมื่อกี้เราพูดถึงคุณพ่อแล้วอยากจะให้พูดความกับคุณพ่อของเราแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
อืม
โอเคค่ะเอาของพี่
ค่ะของตัวเมวิกาคือเขาเติบโตมาด้วยความรักค่ะครอบครัวค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆเลยแล้วก็เรื่องธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะจะแบบไม่ได้เหมือนทางครอบครัวของไอวรินคือเขาจะค่อยๆพัฒนาในเรื่องของธุรกิจจนแบบเป็นบริษัทของ Superior ในวันนี้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็จะมีวิธีการสอนลูกของเขาที่แตกต่างกันอันนั้นก็กดดันเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่กดดันแต่ว่าเป็นความกดดันที่แบบ
กดดันด้วยความรัก
ใช่กดดันด้วยความรักและความหวังดีซึ่งเราก็เป็นคนที่เชื่อพ่อเราด้วยไงพ่อพูดอะไรก็โอเคทำตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ ส่วนของหมีก็คือโอ้โหแตกต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยค่ะคุณพ่อหนูก็จะเป็น feel แบบดูกดดันโหดโหดเลยเห็นหน้าแบบนี้โหดเลยยิ้มยิ้มแบบนี้ในเรื่องคือแบบตั้งแต่เด็กจนโตคือเข้มงวดกับเราแล้วมันก็จะมีแบบคลายปมนู่นนี่นั่นตอนแบบท้ายๆก็เลยต้องไปดูกันว่าจริงๆแล้วตัวละครของหมีกับพ่อเนี่ยมันมี
คุณพ่อโหด
เรื่องราวแล้วก็มีแบบความลับเหมือนกันนะเป็นอีกดีลลับของหมีกับพ่อเหมือนกันก็อยากให้ติดตามค่ะ
เอ้ยพูดถึงพี่โอ๋ผู้กำกับของเราอีกครั้ง
อุ้ยพ่อ
เป็นการทำงานกับพี่โอ๋
เป็นการทำงานครั้งแรกเลยค่ะกับพี่โอแล้วก็สนุกมากเลยนะคะพี่โอเป็นคนที่เป๊ะมากๆเลยก็คือทำการบ้านทั้งอ่านนิยายแล้วก็อ่านบทมาแบบแน่นมากๆก็คือจะพูดถึงความต้องการว่าแบบโอเคซีนนี้จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ชัดเจนมากๆทำให้ลูกหมีสามารถแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่ค่อยเขวเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าถึงเวลาแกอยู่ไหนเนี่ยอยากจะบอกถึงเวลากลับไปแล้ว
กลับบ้านเหรอ
ถึงเวลาแกเครียดเนี่ยแกจริงจังนะแต่ว่าแกเป็นคนแบบเครียดเรื่องงานก็ส่วนงานแต่พอเลิกแบบเรื่องงานปุ๊บแกก็จะแบบดูแลเราเหมือนแบบเหมือนลูกสาวเลยอ่ะคือแกน่ารักมากๆค่ะแต่ว่าเรื่องงานก็คือต้องเป๊ะเหมือนกันค่ะใช่
relax
ทีนี้อยากถามพี่เอ็มสักนิดนึงครับด้าน production ของซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เชฟเราแบบจัดเต็มมาโดยตลอดเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
เราก็มี standard ของเรา <laughs> ในการทำงานนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะอยากให้ออกมาคือ พอความเป็นแบบนิยาย sapphic เนาะแล้วก็เป็นเรื่องแบบว่าผู้หญิงผู้หญิงกันอะไรเงี้ยพี่ก็อยากให้ทุกอย่างมันดูสวยงาม นะครับทั้งเรื่องของ production การเล่าเรื่องอ่ะแน่นอนก็มีเส้นเรื่องที่สนุกอยู่แล้วเพราะว่าตัวละครหลักเนี่ยเขามีทั้งฉากหน้าแล้วก็ฉากหลังที่มันแตกต่างกันตามชื่อเรื่องเลยครับมันคือดีลลับเพราะฉะนั้นขึ้นชื่อว่าดีลลับเราก็คงต้องค่อยๆแกะดูว่าความลับมันจะถูกเปิดเผยหรือเปล่าหรือดีลที่ว่านี้มันจะมีดีลอะไรกันบ้าง ดีลกัน ลับขนาดไหน อะไรอย่างเงี้ย
ในแง่ production <coughs> โทษค่ะในแง่ production คงเป็นแบบ production สวยๆค่ะ
ใช่
เพราะเรื่องนี้มันจะไม่ใช่สไตล์แบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมแบบ <laughs> ท่านขุนหรืออะไรกันเนอะแต่ว่าสวยงาม อยากให้แฟนคลับได้เห็นอะไรที่สวยงามซีนค่ะ
ครับ
พี่โอก็จะประดิษฐ์ประดอยแบบมากมากมาก2 วันที่ผ่านมานั้นแบบประดิษฐ์มากพี่โอแบบตั้งใจมากสวยงามมาก
สวยจริงครับก็จริงๆแล้วต้องบอกว่า บนเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะความรัก เพราะฉะนั้นสิ่งที่นำเสนอก็คงเป็นเรื่องของความรักนะครับของคนสองคนแต่ก็ มันก็ไม่ใช่แค่สองคนอ่ะเนาะ มันก็อาจจะมีอีกหลายคน <laughs> แถวๆนั้นอะไร
เรื่องของความรักที่เป็นความลับ
ใช่ โดยมีตัวเสียมด้วย มีตัวเสียมด้วย
มีทั้งมีหมดค่ะมีทั้งตัวเสียมมีทั้งตัว conflict มีทั้ง ตัวส่งเสริมมีทุกอย่างเลย
แล้วอย่างใน part ของตัวบทเราดีไซน์เราก็เขียนยากไหม ก่อนจะเป็นซีรีส์
ก็ถามว่ายากไหมก็ยากนะคะเพราะว่าพอ based on novel มัน base จากนิยายด้วย ซึ่งบางครั้งต้องบอกว่าการ เขาเรียกว่าอะไรดัดแปลงแล้วกันเนาะมาจากนิยายเราค่อนข้างซีเรียสค่อนข้างเครียดทุกทีเพราะว่าก็จะมีแฟนคลับที่เป็นคนอ่านที่เขาได้อ่านและเป็นแฟนคลับของหนังสือด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่า การอ่านเป็นหนังสือกับการดูเป็นซีรีส์มันเป็นคนละเรื่องกันเลย มันก็เลยจำเป็นต้องมีการแบบปรับคือเอาง่ายๆค่ะหนังสืออะจะบรรยายว่านางเอกนั่งเศร้าร้องไห้ไป 18 หน้าก็ได้
ครับ
แต่ในซีรีส์มันมานั่งร้องไห้อยู่ 18 หน้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นโดยความยาวของซีรีส์อะไรมันก็อาจจะมีการแบบ add เพิ่มเติมเรื่องเลยโดย based on พื้นฐานเดิมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตรงนั้นแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกว่าเราค่อนข้างตอบโจทย์ คนแฟนคลับที่อยากดูว่าเขาอยากดูอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าก็พยายามเดาใจแล้วก็ทำให้ดีที่สุดละกัน
ก็คือแน่นอนว่าทั้งแฟนนิยายแล้วก็แฟนซีรีส์ได้อรรถรสแน่นอน
ใช่ค่ะใช่คุยกับคุณนักเขียนด้วยค่ะ ว่าเราจะมีการปรับขยับนะอะไรอย่างเงี้ยกับคนเขียนบทเมื่อกี้อยู่แถวๆเนี้ย ก็ใช้เวลากับเรื่องบทกันค่อนข้างนานนั่นก็จริงแค่ซีรีส์8ตอนเองแต่ทำบทนานมากค่ะ
แสดงว่าเราปรับเยอะไหมในตัว
ปรับแต่อยู่บนพื้นฐานเดิม ค่ะไม่ได้แบบเปลี่ยนเรื่องไปเลยหรือเปลี่ยนอะไรเลยไม่ทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานเดิม
สุดท้ายอยากจะได้ดูกันตอนไหนครับมันจะได้ดูตอนไหน
ทันใดนั้น
ทันใดนั้นก็ เรียกว่าแป๊บเดียวเท่านั้นแป๊บเดียวมีเวลาให้พี่ทำงานไม่นานมาก <laughs> แต่ก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็ได้ดูแล้วครับนะครับ เริ่มตอนแรกนะครับ 26 กรกฎาคมครับ ทุกวันเสาร์ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ดูเวอร์ชั่นนะครับ uncut
เนี่ยค่ะ ขอเชิญทางไอชีอีค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
part นี้เลยครับ ดูเวอร์ชัน uncut ได้ที่ไหนครับ
ดูเวอร์ชัน uncut ได้บนแอป iQIYI และเว็บ iq.com ที่เดียวเท่านั้นนะคะฝากด้วยค่ะ
ฝากอะไรหน่อยสิคะของพ่อ
ฝากซีรีส์ Harmony Secret นะคะ บนแอป iQIYI นะคะ
เป็นทางไอชีอีค่ะ ก็ต้องบอกว่าซีรีส์ของ Change Original เนาะก็จะดูกันที่ไอชีอีกันอยู่เป็นประจำค่ะ
พูดถึงพี่ชอตการร่วมงานกับไอชีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างสักนิดนึง
ก็เป็น partner
ที่น่ารักมากเพราะว่า support
เป็น partner ที่ทำให้มีโอกาสได้เผยแพร่งานของเราออกไปในอีกหลาย ๆ ประเทศนะคะ ก็เลยต้องแบบขอบคุณไอชีอีด้วยที่แบบ และไอชีอีล่ะคะเริ่มงานกับเชนเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะเป็นโอกาสอีกครั้งที่ได้ร่วมมือกับทางบ้านเชนนะคะ ในซีรีส์ Harmony Secret นะคะ แล้วก็ได้นักแสดงทั้งเก่งๆทั้งนั้นเลยค่ะ รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอย้ำวันอีกทีครับวัน
อ่ะพี่ขาวันอีกทีค่ะ
ครับผม นะครับเริ่ม 26 กรกฎาคมนี้นะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ทางช่องวัน 31 แล้วก็ดูเวอร์ชัน uncut ได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI และ iq.com ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ